หลังเข้ารับการผ่าตัด นักกายภาพบำบัดจะเข้ามามีบทบาทในการแนะนำวิธีการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน และการออกกำลังกายที่ถูกต้องปลอดภัย เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างปกติเร็วขึ้นสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการขยับเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะ ท่าที่ 1 จากท่านอนไปท่านั่ง ให้ผู้ป่วยชันเข่าข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดขึ้น ทำการพลิกตะแคงตัวไปข้างใดข้างหนึ่งให้อยู่ในท่านอนตะแคง จากนั้นให้ผู้ป่วยใช้ขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัด ช้อนใต้ข้อเท้าขาข้างที่ผ่าตัด พร้อมกับใช้มือดันเตียงเพื่อดันตัวลุกขึ้นมาอยู่ในท่านั่ง ค่อยๆผ่อนขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดลง ขาข้างผ่าตัดจะค่อยๆงอลงช้าๆ อยู่ในท่านั่งห้อยขาข้างเตียง ท่าที่ 2 จากท่านั่งไปท่ายืน ก่อนลุกยืนให้ผู้ป่วยขยับตัวมาริมเตียง หรือเก้าอี้ ให้เท้าทั้งสองข้างเหยียบพื้น เหยียดขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ใช้มือสองข้างจับที่ walker โน้มตัวมาด้านหน้า ออกแรงดันตัวลุกขึ้นยืน เมื่ออยู่ในท่ายืนให้ลากขาข้างที่ผ่าตัดกลับมาอยู่ในระนาบเดียวกัน ท่าที่ 3 การเดินทางราบด้วย walker ก่อนการเดินผู้ป่วยควรยืนด้วย walker อย่างมั่นคง ขาทั้งสองข้างอยู่ในระนาบเดียวกัน การเดินมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ยก walker ไปด้านหน้า ก้าวขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ออกแรงกดที่มือทั้งสองข้างลงที่ walker จากนั้นก้าวขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดตามมา ให้ผู้ป่วยทำตามขั้นตอนนี้ไปตลอดการเดินนะคะ ถ้าเริ่มจำขั้นตอนได้ ให้เริ่มมองทางด้านหน้าไปตลอดการเดินค่ะ ท่าที่ 4 การเดินขึ้นลงบันได ใช้มือทั้งสองข้างจับราวบันได ให้ผู้ดูแลช่วยยก walker ออก ก้าวขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดขึ้นก่อน ออกแรงกดที่ราวบันไดช่วยยันตัวขึ้น แล้วก้าวขาข้างที่ผ่าตัดตามมา ทำตามขั้นตอนนี้ไปจนถึงบันไดขั้นสุดท้าย เมื่อต้องเดินทางราบ ให้เดินตามขั้นตอนการเดินทางราบด้วย walker ต่อไป การลงบันได ใช้มือทั้งสองข้างจับราวบันได ก้าวขาข้างที่ผ่าตัดลงมาก่อน ออกแรงกดที่ราวบันไดเพื่อช่วยผ่อนน้ำหนักที่เหยียบลงขาข้างที่ผ่าตัด แล้วก้าวขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดตามลงมา ทำตามขั้นตอนนี้ไปจนถึงบันไดขั้นสุดท้าย เมื่อต้องเดินทางราบ ให้เดินตามขั้นตอนการเดินทางราบด้วย walker ต่อไป ท่าที่ 5 การเข้าห้องน้ำ ก่อนการลงนั่งชักโครกต้องถอยหลังให้ขาทั้งสองข้างชิดชักโครกก่อน ยื่นขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ออกแรงกดที่มือทั้งสองข้างลงที่ walker ย่อเข่าขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดลง ค่อยๆย่อลงนั่งช้าๆ การลุกจากชักโครก ให้ผู้ป่วยขยับตัวออกมาริมขอบชักโครก เท้าทั้งสองข้างเหยียบพื้น เหยียดขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ใช้มือสองข้างจับที่ walker โน้มตัวมาด้านหน้า ออกแรงดันตัวลุกขึ้นยืน เมื่ออยู่ในท่ายืนให้ลากขาข้างที่ผ่าตัดกลับมาอยู่ในระนาบเดียวกัน กรณีมีข้อสงสัยเกี่ยวกับท่าออกกำลังกาย สามารถโทรสอบถามได้ที่แผนกกายภาพบำบัด หรือสามารถนัดหมายเข้ารับการฝึกหลังการผ่าตัดได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ